สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าๆนะฮะของวันที่ สามสิบ นะครับเป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ อ่า ผมจะมา บอกข่าวดีสำหรับเพื่อนๆท่านชายนะฮะที่มีอาการลักษณะเหมือนผมเองนะฮะ อ่าสองสามปีมาเนี้ยนะฮะผมเป็นโรคหนึ่งนะคือบางทีผู้ชายอาจจะนึกไม่ถึงกันว่าเป็นโรคอะไรก็คือเป็นโรคต่อมลูกหมากโต อ่าผมยกตัวอย่างนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับก็คือเวลาผมขับรถ ไปไกลๆนะฮะไปในเมืองเข้าเมืองระยะทางยี่สิบกิโลสามสิบกิโลเนี้ย หรือบางทีอยู่ในกรุงเทพนะฮะรถติดๆอย่างเงี้ยบางทีปวดปัสสาวะอันเนี้ย ตัวช่วยของผมก็คือกวดน้ำนั่นแหละเอาตรงๆเลยนะฮะแบบไม่อายเลย ทีนี้เนี่ยกรณีต่อมานะครับเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยผู้ชายนะฮะตั้งแต่อายุสี่สิบห้าปีเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นโรคเนี่ยต่อมลูกหมากโตค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะผมฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกเพื่อนๆนะฮะท่านชายด้วยกันว่า อาอาการมันเป็นยังไงหนึ่งปัสสาวะบ่อยปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยแหละฮะเป็นต้นเลยกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองนะฮะลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนเนี่ยอย่างตัวผมเองนะฮะ ลุกขึ้นมาฉี่ตอนนะฮะตีสี่มั่งตีสามมั่งอย่างเงี้ยฮะคืนหนึ่งก็ประมาณครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะฮะอันนี้มันจะกวนเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะรำคาญการนอนก็ไม่เต็มที่นะฮะตื่นขึ้นมาก็จะอิดโรยนะฮะเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี สติปัญญาสมองมันก็เบลอนะฮะอันนี้ประมาณนี้เพราะว่า เขาเรียกว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะที่ผ่านมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น <coughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องเพศเรื่องอะไรต่างๆนะฮะตรงนั้นมันก็จะถดถอยลงนะฮะมันจะไม่ ไม่ work เท่าที่ควรเหมือนสมัยตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะฮะ ท่านชายที่ที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตนะฮะผมมาเจอตัวนะฮะกอบอคอดี้ฟิวชั่นฮะตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะผมทานนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ย หายไปหมดหายไปจนแทบจะบอกไม่มีเลยนะฮะเรื่องเพศเรื่องอะไรต่างๆเรื่องผิวเรื่องอะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ บอกเพื่อนๆนะฮะอ่าเคยกินได้หลายแบรนด์มาเนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรวันนี้จึง ตัวผมเองนะฮะผมลองทานดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าราคามันก็ไม่สูงนะฮะพวกเราสามารถจับ ต้องซื้อได้ง่ายด้วยนะฮะ ตอนนี้นะฮะมันเป็นนวัตกรรมนะฮะใหม่ล่าสุดนะฮะอยากจะบอกเพื่อนๆนะฮะลองมา หาทานดูนะฮะตัวแทนของเราก็ นะฮะถ้าพูดตรงๆนะฮะตัวแทนจำหน่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วตอนนี้นะฮะในช่องทางต่างๆก็มีขายแล้วเพราะฉะนั้นหาซื้อง่ายครับ นะครับหรือจะคอมเมนต์มาตรงใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ